สวัสดีครับ
ดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ฟุตบอลไทยวาไรตี้ก่อนเกมฟุตบอลไทยลีก
ครับ
วันนี้ครับอยู่ผมน้องต้องพมิวัฒน์และณนงจำนงส่งเกื้อมาพูดคุยก่อนเกม วันนี้นครราชสีมาเจอ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับณนงแต่ก่อนอื่น
มีผลนะ
ต้องขอขอบคุณ เค-Bank
อืม
บริการทุกระดับประทับใจ
ครับ
ยังไงจะพูดอะไรเมื่อกี้
โปสเตอร์โปสเตอร์ไม่ไม่เดี๋ยวค่อยไปเอาโปสเตอร์ก่อน
อืม ครับผมเป็นไงโบเตอร์
โปสเตอร์นี่ไงโอ้ เมื่อคืนเลิกพูดไหมเฮ้ยบอลก่อน
ลิเวอร์พูลแพ้นี่หว่า
อ่างั้นเอาเก็บไว้ก่อน
ลิเวอร์พูลแพ้ลงไป
เชลซี
แพ้เนี่ยแพ้อตาลันตาคาบ้าน
คุณจะไปพูดยังไงผมก็ฟังเนี่ยแฟนเชลซี
แพ้ศูนย์สองโอ้ทีมนี้เทพเชลซีนะครับต้องบอกว่าแต่งแชมป์ สัปดาห์นี้จะตบสเปอร์แล้วก็ขึ้นเป็นจ่าฝูง ไม่ได้โม้
ก็ใครใครที่ยังไม่มีปก
อ่า
โปสเตอร์นะครับก็สี่สิบบาท
ครับ ใช่
สำหรับที่ไปซื้อที่ตามแผงหนังสือนะครับถ้าส่งเอ่อถ้าจะสั่งทางออนไลน์ก็สี่สิบค่าส่งอีกสิบบาทเป็นห้าสิบบาทตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ
อืม ซื้อเก็บไว้นะครับเพราะมันจะเป็นปีที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกบอกไว้ก่อน
ของไอ้
เชลซี
ลิเวอร์พูลนะ
ไม่แพ้คาบ้านนะอตาลันต้าไม่ขึ้นมาหรอก
อ่า อ่าครับอ่า
แพ้ศูนย์สอง
เอาละครับก็มีจำหน่ายอยู่นะครับแล้วก็หลังซื้อกันได้ปุ๊บมีประวัตินักฟุตบอลมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ
โอเค เรือเชลซีครับผม อ่ะอุดหนุนกันได้มีลิเวอร์พูลด้วยนะถึงแม้จะแพ้แต่เขาก็เป็นเต็งแชมป์อยู่
ครับผม อืม ครับแล้วก็มีโปรแกรมของกันโชก็มีของบุนเดสลีกานะครับมีเยอะแยะมากมาย
ครับ ใช่อ่ะ
อ่ะ
วันนี้ครับมาพูดคุยก่อนเกมฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับมนง
ครับ
นครราชสีมา มาสด้า เอฟซี เจอ บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะแข่งขันในเวลา หกโมงครึ่ง เดี๋ยวนี้โปรแกรมไทยลีกจะมีวันศุกร์แทบจะทั้งทั้งฤดูกาลแล้วนะ
มันส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงของเอ่อเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการถ่ายทอดสดไง
เอาเวลาจะไม่พอเสาร์อาทิตย์
เวล เสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าไปดูตามฟรีทีวีเนี่ยมันจะลำบาก
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าแบ่งออกมาวันนี้ดูเหมือนจะเป็นช่องสิบเอ็ดใช่ไหม
อาหารสดทางช่อง สิบเอ็ดเอ็น
อ่า
บี ที
ใช่ก็ต้องแยกออกมาเพราะว่าช่องสิบเอ็ดเนี่ยเขาอาจจะต้องรับภาระว่าสัปดาห์หนึ่งถ่ายเยอะหน่อย
อ่า
ขณะที่ฟรีทีวีก็พูดกันตรงๆอีกว่าช่องที่เขามีชื่อ
อ่า
เขาก็มีเรื่องของรายการของเขาอยู่นะครับแล้วก็เวลาต่างๆเนี่ยเขาก็จะแพงหน่อยนะครับ
ส่วนทีสปอร์ตเนี่ยหลายคนเนี่ยหาดูยากไงเพราะมันไม่มีทุกกล่องนะจง
อืม อันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาเราก็พูดไม่ได้อีกว่าเอ้ยต้องทำโน้นทำนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของกกทอะไรของเขาว่าที่เขาดำเนินการของเขาเอง
อ่า ใช่ ครับ เออเออ ครับผม
ก็ก่อนที่ก็บอกแล้วไงก่อนตัดสินใจจะทำอะไรไปก็คิดหน่อยตอนนี้ปัญหามันก็เกิดนะครับ
อืม ก็วันนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับถ่ายทอดสดทาง
อืม
เอ็น บี ที
ครับ
ก็กดติดตามกันได้ถือว่าน่าดูอย่างมากโคราชนะครับต้องบอกว่าเป็นทีมที่น่าสนใจในฤดูกาลนี้
อืม
เกมล่าสุดเพิ่งเสมอกับ เอสซีจี เมืองทองถึง เอสซี จี Stadium ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ครับ
หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะนง
อืม
เป็นเกมที่เซอร์ไพรส์อย่างมากและผมจะบอกว่าโคราชปีนี้เนี่ย เจอทีมใหญ่ ไม่แพ้ เจอแบงคอกเสมอได้ หนึ่งหนึ่งไปชนะบุรีรัมย์ถึงบ้าน
ครับ
สองหนึ่ง
ครับ
ไปเสมอปราการ สองสอง ถึงบ้านปราการ
ครับ
เสมอเมืองทองถึงบ้านเมืองทอง หนึ่งต่อหนึ่ง
อืม
คราวนี้มาเจอทีมใหญ่อีกหนึ่งทีมคือ บี จี ปทุมยูไนเต็ด
ครับคำคุณจะว่าคุณกำลังจะมาบอกว่าทีมของโคราชเนี่ยเจอทีมใหญ่
ชอบ
ชอบ
แต่ไปแพ้ทีมเล็กโดน
เจอทีมเล็ก
คือโคราชเนี่ยที่เขาอยู่ในโซนหนีตกชั้นเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถจะไปเก็บชนะ
<laughs> ครับ อ่า อืม
กับทีมเล็กๆได้
อืม
ก็เกมล่าสุดในบ้านตัวเองเนี่ยแพ้ประจวบ หนึ่งสอง
อืมอ่าใช่ใช่ใช่
ซึ่งไม่น่าแพ้นะ
อ่าแต่จริงๆแล้วเกมที่เจอกับเมืองทองเมื่อวันก่อนก็ไม่ใช่ว่าเขาดีนะเพียงแต่ว่าเขาโดนพักสนามเพียงแต่ว่ากองหน้าของเมืองทองเองก็ทำพลาดหลายลูก
ก็โดนพักสนามบุก ครับ แล้วประตูเขาเซฟ
และ ประตูก็เซฟแล้วที่สำคัญจังหวะนั้นคือแทบจะจังหวะเดียวที่กระโดดขึ้นโหม่งแล้วก็ได้ประตูไปก็ตีเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็
ใช่ ครับ
มันก็เป็นผมก็เรียกว่ากำลังใจให้กับทีมโคราชพอสมควรนะครับว่าก็เก็บหนึ่งแต้มได้พวกเขาก็ยัง
ครับ
มีลุ้นเล็กๆอยู่นะครับ
ผมว่าโคราชคุณภาพนักเตะดีนะ
อืม
โดยเฉพาะเกมรับเนี่ยเฉลิมพงษ์เฉลิมพงษ์เกิดแก้วก็ดีกรีทีมชาติ
ครับ อืม
เล่นยังนิ่งอยู่เลยแล้วก็มีกองหลัง
ครับ
อย่างเอกนัทคงเกตที่แบบ
อืม
เข้าบอลแม่น
อืม
ต่างชาตินี่บีลัมอามาดูแล้วก็ไม่ครับอามาดูอัสซัมเซา
อืม ครับ
แล้วก็เดนิสบูริโล
อืม
คือไว้ใจได้หมดถ้าเกิดชุดนี้อยู่ด้วยกันผมว่าโคราชอ่ะมีสิทธิ์รอดตกชั้น ค่อนข้างสูงนะแต่วันนี้เจอ
ใช่
บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะนง บี จี เขาบอกว่าเป๊ะทุกเรื่องผลการแข่งขันเจอทีมเล็กจับจัดการได้
ครับ
เจอทีมใหญ่ก็หวดไม่ซ้ำหน้า
บวชไม่ไม่ทำหน้าคือถ้าทำได้หมดเจอทีมใหญ่เอาแต้มกลับมาเจอทีมเล็กนี่ผ่านได้สบายอ่า
ท้า ใช่ คือเล่นฟุตบอลไทยลีกมาตอนเนี้ย
อืม
บี จี สะดุดแค่สองเกมเสมอปราการ
กับ อืม
กับเสมอประจวบ
มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเหมือนกันนะ
ใช่
อ่าอ่า
ไปเสมอสองทีมที่แบบอยู่ท้ายตาราง
อืม
แต่ เจอทีมกลางตารางหรือท้ายตารางทีมอื่นๆหรือทีมบนตาราง บี จี ชนะรวดมาหมด
ครับ
ถือว่าโหดมาก
อืม
แล้ววันนี้ผมเห็นหลายๆอย่างนะพร้อมหมด บีจี
อ่ะอ่าว่ามาว่าไป
เขาการันตีเล่นฟุตบอล เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกแล้ว
เรียบร้อย
และข่าวดิเอโก้เทอร์สินมาแน่นอน
อืม
ก็คือครบสูตรและตอนนี้เป้าหมาย
ครับ
บี จี ผมเห็นเลย
ว่า
นั่งเช็คข่าว
อืม
นักเตะทุกคนหลังจากที่รู้ว่าทีมได้โควต้า เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเขาประกาศเป้าหมายต่อไปเลย
คือ
แชมป์ไทยลีก
เขาสกัดตอนนี้คือเขามองกลับมองผ่านไปแล้วเขาคือว่าเล็กหลังเนี่ยยังไงเขาก็ไม่ปล่อยแน่นอนยิ่งได้เคียวเล็บมาอีกสองตัว
ใช่ อ่า
ก็เท่ากับว่าเหมือนว่าเขามองผ่านว่าแชมป์น่าจะไปชูถ้วยได้เลยไปรอชูถ้วยได้เลยที่เส้นชัย
อ่านั่นนงคิดว่าได้ไหม
ได้
โอ้โห คือ บี จี คือสูตรสำเร็จของฟุตบอลไทย
เขาเขาโชคดีตั้งแต่ไหนแล้ววะตั้งแต่ไม่มีซูเปอร์สตาร์อย่างพวกธีรศิลป์พวกเดียโก้ที่ยังไม่มาเนี่ยนะ
อ่า
เขาประคองตัวของเขามาได้เรื่อยอย่างที่คุณบอกเจอทีมใหญ่เก็บได้เจอทีมเล็กไม่เคยพลาด
อืม ครับ
มันก็เลยเขาเรียกว่าอะไรนะมันมั่นใจตั้งแต่ฐานแล้ว
อืม
แล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอเลขสองปั๊บเนี่ยมีตัวที่มาช่วยยิงอีกสองคน
โอ้โห
แล้วคุณคิดว่าใครมันจะหยุดเขาอยู่อ่ะแล้วดูสภาพจากทีมอันดับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าถึงอันดับที่สิบหกท้ายตารางเลยนะ
พร้อมจะสะดุดทุกทีม
พร้อมที่จะโดนเขายิงด้วย <laughs> ในเลขสองอะนะ
ใช่ และอีกอย่างที่น่าสนใจเกมรับดีมาก
ถูก
เจาะยังไงอะวิกเตอร์ตูเนสฟานดี้กองกลางสุมัญญาธิติพันธ์สารัตเล่นด้วยกันเหมือนเล่นมาสิบปีอะ
อืมอืมถูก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  ใช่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 
แต่ต้องบอกว่าสิบเอ็ดตัวจริงออกแล้วเดี๋ยวผมไล่ให้ฟัง
อืม อืมอ่าอะไรตัวอะไรตัวตัวเล่นก่อนอ่ะ
อ่าทักทายทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กดมาแล้วดิโอ้โหยกเพียบเลย
โอ้โหนี่คนดูเพียบเลย
อืม
นี่เขาบอกว่าถ่ายช่องไหนถ่ายทาง เอ็น บี ที เวลา หกโมงครึ่งนะครับ
อ่าอ่าอ่า
สิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นตัวจริงออกมาแล้วไปดูทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับนครราชสีมา
ครับ
มาสด้า เอฟซี เฉลิมพงษ์เกิดแก้วเอกนัทคงเกตเลนโดอัสซัมเซาเมธีทวีกุลการทัชนนท์นคราวงศ์วีรวัฒน์จิรภักดิ์สิริเดนิสมูริโลปลองสาวันดีธนชัยหนูราชณัฐวงศ์สาริยาและอามาดูออตตาล่า
ครับ อืม อืม
เปลี่ยนแปลงผู้เล่นไม่เยอะ
ครับ
ในเกมที่เสมอเมืองทอง
อืม
ก็ยังคงเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง
ตัวเดิมๆแหละเดิมๆอยู่เดิมๆอยู่
หลักๆเพราะว่าทีมเขาไม่ได้ใหญ่มาก
ใช่
ส่วน บี จี นะครับโอ้โหชัดชัยบุตรพรหม
อืม
กองหลังเนี่ยมีวิกเตอร์คาโดโซอังเดสตูเนสชาตรีฉิมทะเล
อืม อืม โอ้โห
ไปมาชาตรีเล่นหลังดีมาก
เล่นหลัง <laughs> ใช่อ่ะ
ผมกลัวจะถูกเรียกไปติดทีมชาติดีนะนง
มันก็เรื่องจะก็ก็มันเรื่องที่มันว่ากันไม่ได้ดิก็โชว์ความดี
จากกองหน้าสู่กองหลัง
อ่า
ส่วนแบ็คขวาเป็นสันติภาพจันง่อม
อืม
ซ้ายเนี่ยเป็นสารัตปองสุวรรณ
อืม
กองกลางนะครับสารัตทิติพันธ์สุมัญญา
อืม
หน้าเป้าสองคนมีโตติกับเจนลบก็เป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงชุดเดิมเหมือนกัน
ก็เลยกันปัญหาแล้วก็เจลบเนี่ยดูเหมือนว่าเขากำลังจะพิสูจน์นะว่าสองคนนั้นมาอาจจะต้องนั่งนะ
ใช่เล่นดีมาก
พอพักหลังเขาก็ยิงอย่างเดียวเหมือนกัน <laughs> ยิงขู่ไว้ตลอดอ่ะ
และเขามีส่วนร่วมกับทีมเยอะจริงๆ
ถูกต้องถูกต้องถูกครับ
สำหรับเจนลบนะครับ คู่นี้ผมมีสถิติ
อ้าวว่ามา
ที่น่าเหลือเชื่อมาก
ว่ามา
คุณจะรู้หรือไม่นะครับ
ครับ
บี จี ตกชั้นเนี่ยตกชั้นเพราะโคราชนะ
อืม เฮ้ยจริงดิ
ก็นัดสุดท้ายใน
อืมอ๋อ
ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ใช่ป่ะ
อ่า
บี จี บี จี ตกชั้น
อืม
ก็โคราชบุกชนะ บี จี ถึงบ้านเลย
อ๋อ
สองหนึ่ง
อ่าอ่า
และเจอกันสามเกมหลังสุดในศึกฟุตบอลไทยลีก
ครับ
โคราชชนะ บี จี หมดเลย
เฮ้ยจริงดิ
ในบ้านชนะมาสองเกมติดแล้วเนี่ย
อืม
หนึ่งศูนย์กับ สองหนึ่ง
อืมอืม
บี จี ชัยชนะในเกมไปเยือนโคราชเนี่ยต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสิบหก นะครับบุกชนะ สองหนึ่ง
ครับ
แต่ปีนี้กับปีนั้นไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน อย่างน้อยชื่อปีก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับแล้วก็ดูตัวผู้เล่นต่างๆเนี่ยก็เขา
ครับผม
บีจีเหนือกว่าแต่ วันนี้มันผมมีลางสังหรณ์นิดนึงว่าคือ บี จี เนี่ย
อ่า
มันเหมือนกับมันอิ่มอะอิ่ม <coughs> มื้อแรกอะเขาเรียกมื้อแรกอะ
อิ่มป่ะ อ่าอ่า
มื้อแรกมันเหมือนไม่มีอะไรต้องท้าทายมากแล้ว
ครับ
ทุกอย่างมันตามเป้าหมดแล้วอะ
อ่า
เออไอ้ตรงเนี้ยน่าสนใจแต่ถ้าสมมติเขาต้องการสถิติแล้วมองไปข้างหน้าว่าเขาจะชูถ้วยอย่างเดียว
อืม
เขาก็ว่าน่าจะเดินเกมแต่ผมเดินเดินเกมผมว่าไม่น่าจะถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ถึงไม่ถึงร้อยอ่ะ
อืม
บี จี นี่เตะก่อนใครเพื่อนถ้าชนะเกมนี้มันจะโยนความกดดันให้กับทีมที่จะมาลุ้นแชมป์กับพวกเขา
ที่ตามข้างหลังเนี่ยนะปวดหัวหมดเลยอะ
เขาจะทิ้งห่างเลยนะ
แต่ที่เขาดูแล้วผมว่าเขาเขามันทิ้งโดย
เนี่ย
ยากอะใช่ไหม
อ่าโคราชอ่ะนั่นตรงที่ทีเด็ดของโคราชคืออะไร
โคราชได้กำลังใจจากเมืองทองมาแต่ก็ไม่ถือว่าเยอะใช่ไหมเพราะเมืองทองก็ไม่ใช่ทีมใหญ่ที่ในตอนนี้นะเราพูดเราตรงๆ
อ่า อ่า ครับ อืม
เมืองทองก็ไม่ใช่ทีมใหญ่กำลังใจต่างๆที่ได้มาก็ผมว่าก็ธรรมดาไปนะก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรมากมายแต่เพียงแต่ว่าเกมนี้มันเล่นในบ้าน
ครับ อืม ครับผม
แล้วเจอกับทีมที่ถือว่าเป็นแม่เหล็กของวงการฟุตบอลไทยในวันนี้
อืม ครับ
การที่จะไปเล่นแล้วโดนให้ทีมเยือนมายิงเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่อง
โคราชเนี่ยเล่นในบ้านฤดูกาลนี้ผลงานไม่ดีมาก
ใช่แต่โอ้ผลงานในบ้านไม่ดี
คือเก็บชนะยากแต่แฟนบอลผมเห็นวันนี้นะเข้าให้กำลังใจเยอะ
อืม เยอะเยอะเยอะ
เป็นจุดเด่นและสนามเนี่ยสวยเก้าอี้ก็ทำใหม่ปกติเราไปสนามโคราชนะที่ผมไปสมัยก่อนนะน้อง
อืม อืม อืมอืม อืม
ขี้นกบานเลย
<laughs> ใช่ใช่
จริงแต่พอเขาปรับปรุงใหม่เนี่ยดูสะอาดตาขึ้น
ทุกอย่างไม่ดี ใช่ใช่
โคราชไม่แพ้อ่ะวันนี้ในบ้าน
ผมว่าเสมอ
เสมออ่ะ
เออ
ทำไมอ่ะทำไมถึงเสมอ
ผมว่าความความมุ่งมั่นต่างๆมันผมมามองที่เจ้าบ้านอ่ะ
โอ้เจ้าบ้านมุ่งมั่นกว่า
ใช่ ถ้าผมมองนะแต่ว่าประสิทธิภาพตัวมันสู้กันไม่ได้แต่ว่า
อ่า อืม
ถ้าแดนหน้าด้วยกันผมยังดูว่า โคราชยังขี่นะแต่กลางกับกลางกับหลังเนี่ยโคราชสู้ไม่ได้
โคราชเกียร์ อ่าใช่
ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่ตรงที่เรื่องของเจ้าบ้าน
ใช่ใช่ ครับ
อ่าและเรื่องของคือ บี จี เองก็คือ
ในมุมมองผมนะ
อืม อืม
บี จี จะบุกอัดโคราชพูดแบบช้าๆเลย ยับเยิน เชื่อผมไหม เจลบจะยิงสองลูก
ผมจะ ตอนนี้ผมยังไม่เชื่อเพราะเกมมันยังไม่จบใช่ไหม
โตติโตติที่เขาร้องไห้ในเกมล่าสุดเนี่ย
อืม
มันเป็นสามแมตช์สุดท้ายของเขากับ บี จี ในปีนี้ละ
อืมอืม
ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับทีมอื่น
อืม
เขาอินกับทีมมากและเกมเขาจะลงเล่นเต็มร้อยทุกแมตช์
อืม อืม
คือตอนเนี้ยผมมองว่า บี จี ใน สามสี่ เกมที่เหลือในช่วงเลกแรกเนี่ย
อืม
เขาจะเก็บชัยชนะให้หมดเพื่อที่จบเลกแรกด้วยการ เป็นแบบไม่แพ้ใคร
เถอะ
แล้วก็มีคะแนนนำห่างพวกบุรีรัมย์
ทำสถิติ อืม
พวกท่าเรือ
คือโยนโยนความเครียดให้กับโน่นหมดเลยอ่ะคุณมองอย่างนี้ใช่ไหม
อ้าว ถ้าคือช่วงนี้อยู่ในช่วงที่เขาฟอร์มดีเขาก็ต้องรักษาฟอร์มแบบนี้เพราะไม่แน่ถ้าเกิดเลขสองเสริมธีรศิลป์เสริมดิเอโก้มาถ้าเกิดไม่ดีขึ้นมากว่าใช้เวลาปรับตัวปุ๊บ
อืม อ่า อีกนาน
และถึงตอนนั้นบุรีรัมย์เนี่ยเริ่มกลับมาแล้ว
อ่า
ท่าเรือก็เริ่มชนะมา ห้าหก เกมติดแล้ว
อ่า
และคะแนนเริ่มไล่จี้ บี จี เขาจะกดดัน
อ่า
แต่ในช่วงที่ทีมไม่ต้องปรับแล้วตอนนี้
อืม
ผมว่าโค้ชโอ่งเขาจะเน้นสามแต้มทุกนัด
อืม
เพื่อที่จะขยับหนีท่าเรือเป็นเจ็ดคะแนนเป็นแปดคะแนนเพื่อช่องว่างมันห่าง
อืมอืม
เพราะผมมองว่าถ้า บี จี ไม่ได้แชมป์ไทยลีกปีนี้เนี่ยอยู่ไม่ได้
ทำไมจะอยู่ไม่ได้ <laughs> ต้องอยู่กันให้ได้ดิ
โค้ชหลายๆคนอยู่ไม่ได้
เออ
เพราะว่ามันไม่มีปีไหนที่น่าจะได้แชมป์เท่าปีนี้แล้วขอยืมคำโค้ชเตี้ยบอกมา
แล้ว
โค้ชเตี้ยเขาบอกว่าถ้าปีนี้ บี จี ไม่ได้แชมป์ไปทั้งคณะ
มันก็ไม่แน่นอนหรอกมันเหลือตั้งเลขนึงแต่ก็อย่างที่คุณบอกว่าก็ต้องเอาแต้มไว้ก่อนแต่ผมไม่ผมเชื่อว่า
ล่ะ
คือผมไปดูเนี่ยแดนหน้า
อ่า
ผมว่าโคราชไม่เป็นรองอ่ะ
อันนักเตะต่างชาติในโคราชบี
ใช่ไหม นักเตะทางชาติแล้วก็นักเอออะไรเงี้ยมันก็มองกันอยู่ตรงนี้แต่ว่าถามว่า
จีนักเตะไทยข้างหน้า อ่า
น่าจะไปเจาะหลังของบีจีก็เหนื่อยเหมือนกันเรามีตูเยสอยู่อะไรอยู่ใช่ไหมมันก็เป็นงานที่มันไม่ง่าย แต่ผมเขาไม่แพ้นะ อ่าผมมองว่าไม่แพ้
ยังไง บี จี ก็มีแต้มใช่ไหมเกมนี้
บีไม่ใช่ดิโคราชต้องมีโคราชต้องมีแต้มดิ
โคราชเหรอ่ะ อืมอืม
อ่า
แฟนบอลไปเยอะนะเกมนี้เพราะว่า บี จี เดี๋ยวนี้จะไปแข่งที่ไหนเนี่ยแฟนบอลเริ่มเยอะขึ้นละ
อ่าใช่
เหมือนในยุคของเมืองทองที่ไปแข่งที่ไหนก็แฟนบอลเยอะเพราะว่าทีมเนี่ยอุดมไปด้วยซูเปอร์สตาร์
อ๋อ อืมอืมอืม อืมอืม
สำหรับ บี จี นะครับก็น่าสนใจถ้าชนะเกมนี้ก็สบายเลย
ใช่ดิสบายดิคือเขายิ่งง่ายเข้าไปอีกอะใช่ไหม
ครับ
ง่ายเข้าไปอีกกับการที่จะลุ้นแชมป์ แต่ผมไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อเลยเหรอ่ะ
ไม่เชื่อ
ทำไมถึงไม่เชื่อ
คุณณัฐ ณัฐชนบอกว่า บี จี มันเป๊ะอยู่แล้วครับโอ้โห
เป๊ะมาก
คุณสุรพงศ์บอกว่าเสมอเห็นไหมมองเหมือนผม
นี่เดี๋ยวผมจะบอกให้ถ้า บี จี ชนะเกมนี้นะครับ
อืมว่ามา
บี จี เนี่ยจะขยับไปมี สามสิบห้าแต้ม
อืม
นำทางฝั่งของสิงห์เชียงรายอันดับสอง
เชียงละ อยู่ตอนเนี้ยอ่าอ่า
สิบเอ็ดแต้ม
สิบเอ็ดแต้มทีนี้มันนะมันแทบจะ
แล้วแข่งเท่าเชียงรายเลยนะ
อ่าถูกต้องไงตอนนี้แต้มเอ้ยมันมันจะไล่ไล่กันแล้วตอนเนี้ย
อ่า
อ่ามันจะไล่ไล่กันแล้ว
คือชนะเกมเนี้ยห่างไอห่างเชียงรายห่างเชียงรายขออภัยห่างเก้า
อืม
ห่างท่าเรือสิบแต้ม ห่างราชบุรีสิบสิบสองแต้ม
อืม อืม
คือห่างเป็นโยชน์เลยอ่ะ
ใช่
โอ้โห
ก็ก็ก็ถ้าเขาก็เป็นเป็นโอกาสที่ดีนะถ้าเขาชนะเนี่ยคือแบบมันการันตีเลยว่าเลขหลังในเล่นแบบสบายสบายนะแพ้ได้อย่างน้อยสามเกมมาเริ่มต้นมานะ
ใช่
<laughs> แล้วเพื่อนถึงจะตามทันอะไรเงี้ย
และ บี จี เป็นทีมเดียวนะครับที่เสียประตู ยังไม่ถึงสิบประตูเลย
เหรอ
ในฤดูกาลนี้
อืมอืม
บี จีเสียไปแค่เจ็ดลูก แต่ยิงได้ยี่สิบลูก
อืม อืม
ชนะสิบเสมอสองไม่แพ้ใคร ไปดูโคราชหน่อย
อืม
โคราชเนี่ยอยู่อันดับ สิบสี่ของตารางนะ
อืม
โคราชนี่คืออยู่ในโซนตกชั้นนะ มีคะแนนเท่ากับประจวบ แต่โคราชนะครับปัญหาคือเกมรับ เสียค่อนค่อนข้างง่าย
เสียเยอะเสียเยอะเสียเสียเสียง่ายเสียเยอะ
อืม
นะครับ ตรงนี้นี่ก็น่าสนใจแต่ว่าเล่นในบ้านนะผมเชื่อนี่ไงตารางอยู่ข้างบนนี้แล้วอ่ะ
นี่นี่อาเนี่ยเนี่ยโคราชเห็นไหมเสียไปยี่สิบห้าลูกแล้ว
แล้วเสี่ยงด้วยนะแต่ผมบอกวันนี้เขาต้องใส่แล้วก็เขาอยู่เสี่ยงกับท้ายตารางด้วยไงเห็นไหม
อืม
แล้วอยู่กับประจวบอย่างนี้ถ้าหนีวันนี้ได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างน้อยมีสักแต้มหนึ่งเนี่ยนะก็อย่างน้อยก็ขยับไปที่สิบสามก็ยังดูดี
ใช่ใช่อืม
ถูกไหม แล้วก็ทิ้งประจวบเป็นไอ้ประจวบไปแก้เอาเองแล้วกันหมายถึงว่าไปแก้ปัญหาเอาเองในวันเสาร์อาทิตย์นี้
ครับผม
จะเป็นยังไงใช่ไหม
อืมนี่เขาบอกว่าวันนี้บีจีจะเสมอรอเพื่อนๆครับ
อืม เฮ้ยจริงดิ
อ่ะเดี๋ยว
โคราชชนะสบายเอ้ยเขาบอกโคราชสบายคุณเจสซี่บอก
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งไปดูฟุตบอลแล้ว
อ่าไปไปไป ใช่ใช่
หกโมงยี่สิบ บีจีนอนมาใสๆครับ
อืม นี่
โคราชแพ้คาบ้านแน่อยู่ที่จะแพ้กี่ลูก
<laughs> โอ้โห
นครราชสีมาวันนี้มาแน่อาซึมเซาจะยิงประตู
เอาละอ่า
บีจีชนะชัวร์ครับ มีคนบอกว่าโคราชแพ้คาบ้านเละเทะแน่ๆเผลอๆอาจจะโดน บีจีถล่ม ห้าศูนย์
โหทำไมมันอย่างนั้นเหรอ
เป็นไม่ได้ไหมนะนง
ไม่ได้ผมไม่เชื่อหน้าของบีจีก็ไม่ใช่ว่าจะคม
อ่าหน้าหน้าก็คนไทย
เออผม เดนลบมันช่วงหลังมันฮอตจริง
อ่า
แต่ผมว่ามันก็เขาก็ทำการบ้านรอรับไว้แล้วล่ะใช่ไหม
ครับผม ไม่ยับหรอกแค่สองเม็ดพอ
เฮ้ย
เออ
ราคามาตั้งลูกหนึ่ง
ใช่ไหม
เขาถามเวลา สิบแปดสามสิบ นะครับ
ถ่ายทอดสดทาง เอ็น
N
บี ที
เอ็น บี ที คุณอีกกี่ครั้งก็บอก บี จี แพ้นั่นไงทุกคือตอนนี้บางคนก็ก็แช่งไง
โอ้ถ้า บี จี แพ้สนุกขึ้นนะไทยลีกอ่ะ
ทีเนี้ยพวกข้างล่างก็จะ เริ่มหายใจกันหน่อยอย่างเงี้ย
เออ อ่าอ่า การท่าเรือก็อยากที่จะชนะ
อาจจะแน่นอนแน่นอน
ใช่ไหมล่ะ โคราชชอบเจอทีมใหญ่
อ่าใช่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 
อย่างที่ผมบอกไงว่าเขาเจอทีมใหญ่เขาไม่แพ้นะแต่เขาไม่แพ้กับทีมเล็กๆ
ก็ใช่ อืม
เขาบอกว่า เชียร์ บี จี เสร็จขอไปเชียร์ เอฟ ซี โซต่อครับวันนี้ อ้าว
นี่แสดงว่าคนนี้ผมรู้นิสัยคล้ายๆผม
ไม่เชียร์เชียงรายอ่ะ อ๋อคนบ้านเดียวกัน
ไม่ใช่
คล้ายๆกันเลย
เออคล้ายๆกันเลย
มาราโดน่าเคยแข่งฟุตบอลที่ไทยไหมครับต้องถามมานงอ่ะ
เคยมาใช่ไหมเคยมาเปล่า
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
เอ้ยเคยไม่เคย
ผมไม่ทันดูมาราโดน่า
เออ ผมดูก็ดูในทีวีกันทั้งนั้นแหละใช่ไหม
อืม
เขาบอกวันนี้คนดูเยอะมากวันนี้คนเยอะมากครับคุณพงศธรบอก
อืม อืม นี่เขาบอกว่าวิวัฒน์จำปาอ่อนรอดแบนเฉยเดี๋ยวมาคุยกันหลังจบเกม
อืม มันต้องคุยกันหลังจบเกมเพราะว่ามันจะมีเรื่องของผู้ตัดสินแล้วก็มีคำพูดบางคำพูดที่ออกมาว่าอะไรนะ ครั้งนี้
ผิดพลาดเพราะ วี อาร์
ผิดพลาดเวอามันเป็นเหตุเป็นสุวิสัยแต่ถ้าครั้งต่อไปถ้าผิดจะลงโทษอุ้ยไม่ได้ดิคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเออสะดุ้งดิมันคือคล้ายๆมันง่ายเกินไปแล้วก็วันนี้มีเรื่องของ
สะดุ้งไง อืม
วี อาร์ ด้วยมาพูดคุยกันเยอะนะครับ
โคราชเก่งครับเสมอ สองสอง แน่
อืม
วันนี้โคราชนอนมาครับ ชนะแน่นอนนุ้ยครูไฟโคราชเยอะเนี่ย
อุแฟนโคราชก็เยอะคือ
บอลมาแล้วช่อง
แฟนโคราชนี่เยอะอยู่แล้ว
ใช่
ช่อง เอ็น บี ที นะครับ เอ็น บี ที สิบแปดสามศูนย์
บี จี จะสูงไหมครับ
โอ้โหน่าสนใจนะ
อ่ะสนใจไงน้อง
มันกี่ลูกอ่ะสองครึ่งมั้ย สองครึ่งอ่ะสองครึ่งก็น่าลุ้นป่ะ
ยังไงก็ บี จี ครับ
อืม
วันไหนครับแต่วันนี้นะกำลังจะเตะแล้วเนี่ยเหลืออีกห้าที
วันนี้ครับ เออ คุณมิตรบอกว่าผมใส่เสื้อราชบุรีซะด้วยครับเขาคุณเอกให้มานะครับลูกน้องน้องน้องผมที่ทำงานที่นั่นด้วย
อืมอืม อืม ไม่มีผมมั้งอ่ะอยากใส่ราชบุรี
ไม่เขาให้ผมใส่ออกรายการ
อ๋อ
อ่า
บี จี ทีมเล็กก็ชนะมาหมดแล้วเสมอแค่สองนัดเองเกมนี้ชนะแน่นอน
อืม อืม
อืม
คุณสิงห์ก็นองก็นองลำหมดกันโคราชครับสู้ได้ครับสู้ได้เออ
บี จี สู้ๆจากแฟนเมืองทองครับโอ้แฟนเมืองทองเขาให้กำลังใจเชียร์ บี จี อ่ะ
เออเพราะอะไร
เขามีสารรัฐอยู่เย็นอะไรหรือเปล่ามีอดีตนักเตะเมืองทองอยู่เปล่า
เหรอ หรือไม่เมื่อวันก่อนไปมาชนะมาเสมอแบ่งแต้มจากเขา หรือเปล่าโคราชอ่ะ
อ๋อ โคราชมาเต็มครับ
ใช่
ผมเชื่อว่าสิบสี่วิก็โดนแล้วโคราช
จริงดิโอ้ยมันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม หนึ่งหนึ่งครับฟันธงโอ้คนฟันธงเข้ามาเยอะมากเลยวันนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวก็เออโอ้โหหนึ่งหนึ่งเพียบนะ
บี จี สามศูนย์ครับ โคราชเชื่อผมก็อยากให้แพ้บ้างจะได้ตามอะไรเนี่ย
หมายถึงอะ
บี จี เต็มกราฟครับ ระวังโดนโป้งเดียวจอดนะ บี จี จากแฟนบอลโคราชอ่า
มีเศษนะมีเศษเออ
อ่า โคราชนี่ชอบนอนจริงไหมน้อง
ชอบนอนคือ
เขาชอบส่งเวลาโคราชอ่ะ
ทำนำก่อนเมื่อกี้มีส่วน
ด้วยความที่เขาเป็นทีมเล็กกันนะใช่ป่ะ
ทีมเล็กก็ได้มีแต้มหรือผมว่าหนึ่งแต้มวันนี้เขาก็น่าจะพอใจยิ่งกว่าพอใจยิ่งกว่าชนะซะอีกอ่ะเออพอใจเหมือนกับชนะนะฮะ
happy แล้ว อืม เกมนี้ฉัตรชัยจะโชว์เก๋าครับ เกมที่แล้วฉัตรชัยอ่ะโชว์พักอกรับบอล นี่เขามั่นใจมากอ่ะ
มัน ถูกถูก
คืออยู่ในช่วงที่มั่นใจอ่ะ
ทำอะไรก็ได้อะใช่ไหม
ใช่ เชียร์โคราชครับจะทำให้ท่าเรือมีลุ้นแชมป์มากขึ้น
คุณฟิลบอกว่าห้าศูนย์ครับเชื่อผมเฮ้ยจริงดิ
ณนงหล่อกว่าในจอเยอะเลยตัวจริง
เจอผมที่ไหน
ไม่รู้คุณนพล
เออ ไม่มีหรอกเออ
อาจจะที่สนามบอลหรือเปล่า
สนามบอลที่ไหนไม่มีผมไม่ได้ไปเตะบอลข้างนอกไหน
อืม แล้วเผื่อมีคนนอกมาเตะที่ที่เราสนามบอล
ไม่มี เราก็ไม่รับ
ไม่รับอ่ะ
มา
ถ้าให้ไปเตะข้างนอกไปไหม
ค่าตัวด้วย
ไม่มีใครอ่ะ
ถ่ายช่องไหนครับช่องสิบเอ็ดนะครับ
ช่องสิบเอ็ด เอ็น บี ที นะครับ
ครับผมโกละ
แฟนโคราชไม่ได้เยอะแต่แค้น บี จี
<laughs> แค้นที่ไปทำให้ตกชั้นเลย
ผมว่าสิบห้าทีมเนี่ยเชียร์โคราชทั้งนั้นเพราะเพราะอยากให้
ถูกต้อง
บี จี สะดุดบ้าง
สะดุดบ้างแล้วก็มันพวกที่ตามหลังมันจะได้มีลมหายใจหน่อยหนึ่งและที่สำคัญโคราชเนี่ยเขาอันดับที่สิบสี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ป่ะ อ่า
เออ
โหถ้าโคราชชนะเนี่ย
เฮ้ยสิบสี่หรือสิบสามสิบท่านอ่ะ
สิบสี่
เออเขา
จะแซงประจวบแซงทีมอื่นขึ้นมาเลยนะ
เออเอออะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างมันมีหลายอย่าง
อืม โคราชมีแต้มจากเมืองทองครับ
คุณภัสกรบอกว่านั่นน้องครับเชียงรายสูงไหมโอเวอร์ไปเลยครับ
เนี่ยคุณเดอะอัลโคฟทองหล่อบอกเจอที่ห้องบอลครับแสดงว่าเขาเป็นเป็นใครเก่าสักคนหนึ่งเนี่ย
เอาล่ะ
อ่า ผมเจอณนนท์ที่อ่างอบด้วยบ่อยครับ
<laughs> ไปเรื่อย
ณนงเล่าเรื่องถูกหวยหน่อยครับน้าแมวเคยเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
กระต่ายจะหมกแมว
เออใช่ว่าวันนี้สัตว์สองตัวมาเจอกัน
โอ้
เออมีหลายคน
ผมว่าเกมนี้ บี จี เขาเขาจะมาล้างตาโคราชอ่ะเพราะว่าโคราชคือทีมที่ทำให้เขาตกชั้นในปีนั้น
ถูกต้องถูกต้อง
แฟนบอลน้ำตาไหลเลยนะผมเป็น
น้ำตาไหลไม่ใช่ร้องไห้ ยิ่งแต่วันนี้ท่านสมมติจะเหมาะที่สุดก็คือมาเจอกันที่บ้านของ
อืม
บี จี อ่ะ
โอ้นั้นยับแน่
อู้ยยับเยินยับเยิน
เขาบอกว่าทีมตกชั้นอาจจะชนะ บี จี ก็ได้ครับใครจะไปรู้
ยังไม่ตกใครบอกตกอ่ะ
ยังไม่ตกไง
ยังไม่ตกเออ
ยังไม่ตกบ้าเพิ่งเตะมาสิบกว่านัดเอง
มึงเจ็บแต่ว่าเขาอยู่ในอัตราที่เสี่ยง
อยู่ในโซนเท่านั้น
ก็เลยโซน
ไทยลีกยุคปัจจุบันไม่แน่นอนครับ
อืม
มีเหนื่อยแน่
ครับ
ณนงครับวันนี้เชียงรายไหวไหม
โอเวอร์ โอเวอร์แล้วก็อยู่เกาหลีป่ะ
อ้าวทำไมไม่เชียร์ตัวไทยจากไทยอ่ะ
สถานการณ์มันบีบ
แล้วคือน่าคือเชียงรายเลยว่าจริงๆการเล่นฟุตบอล เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครั้งนี้มันไม่ควรเกิดเรื่องดราม่าแบบนี้ขึ้นมานะ
ถูกต้องแล้วไปสร้างเรื่องให้กับตัวเอง
แล้วพอมีข่าวอียองแลจะกลับบ้านเนี่ยสมาธิก็จะไปเล่นยังไงเตเนี่ย
กลับแล้วเงี้ยว จะมาเล่นยังไงผมไม่เข้าใจจริงๆว่าวันก่อนผมวันพุธมาพูดทีหนึ่งแล้วบอกว่าจะไปด่าไปโน่นกันทำไมนี่คือไปทำศึกปรากฏว่าวันนี้
อ่า
อียองแลก็กลับบ้านก็เป็นดราม่าขึ้นมาอีกแล้วตัวเองก็จะแข่งวันนี้ด้วย
อืมอืม ครับ เชิญณนงกับน้องต้องมาดูฟุตบอลที่เมืองกาญครับ
ได้วันไหนเดี๋ยวว่างๆก็ไปถ้าสมมติก็รุ่นแชมป์รุ่นแชมป์อะไรเนี่ย
อืมอืม
เห็นไหมคุณประเสริฐช้างโมอาจารย์นี่ไง
ใช่ใช่
อะไรนะกิจใช่ไหม
อ่าถ้า บี จี ประมาทอาจจะโดนโคราชแน่ บี จี ปีนี้แชมป์ไทยลีกปีหน้าแชมป์ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก
มีโอกาสครับเพราะว่าตัวเริ่มเริ่มจะครบแล้วก็พวกตัวเหล่านี้เคยผ่าน เอฟ ซี มาทั้งหมด
นะใช่ไม่เหมือนเชียงราย
ถูกไหมล่ะ อ่า
อืมโคราชผีเข้าว่าวิ่งสู้ฟัด
เออนี่เขาบอกโอ้โคราชเรานี่มีวิ่งเข้ามาเยอะแล้วครับไอ้คนเข้ามาเยอะแล้วหมายถึงว่าเออ
อืม ถ่ายทอดสดทาง เอ็น บีที
เอ็น บีที นะครับ
มีคนอีกถามอีกคอมเมนต์หนึ่งเดี๋ยวส่งไปดูบอลละ
ครับอืมโอ้เป็นคนเยอะตอนเนี้ย
ศรีสะเกษจะรอดไหมครับนะ
ตอนนี้โอ้ยมันเพิ่งเริ่มเล็กแรกเอง
ศรีสะเกษเขาเขาเหมือนหมดใจ
มันหมดใจแต่ว่า
แบบ ปีที่แล้วเขาโดนไปหนักไง
แต่ทีเนี้ยถ้าเรามองอีกทีหนึ่งคือทีมอื่นๆเขาก็ไม่ได้ดีกว่าศรีสะเกษถูกไหมเออต้องมองอย่างนี้
อืม อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวขอบคุณ เค-Bank บริการทุกระดับประทับใจนะครับแล้วก็มีสินค้าของ
โอ้ครับ
เอสซีจี เมืองทองนะ
อืม
นำเสนอเข้าไปที่ ไลน์ แอท เอ็ม ที ยู ที ดี Shop ไปอุดหนุนกันได้นะครับแล้วก็ช่องทางออนไลน์ต่างๆมีหน้ากากผ้ามีเสื้อแข่งขันก็อุดหนุนกันได้
ครับ แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวไปพัก
ช่วงสอง นอกเหนือจากหลังเกมเดี๋ยววิจารณ์ด้วยนี่ใช่ไหมไทยลีกเจลีก
วิจารณ์ไทยลีกเจลีกแล้วก็มาวิจารณ์ผู้ตัดสินหน่อยให้ณนงค์พูดเพราะเป็นอดีตผู้ตัดสินเก่า
อ่าได้ แล้วก็ฟันหลงของคู่นี้ด้วยหลังเกมของคู่เนี่ยที่จะเจอด้วยนะครับ
อ่า ครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูบอลการถ่ายทอดสดทาง เอ็น บี ที นะครับ
ครับ
เวลา หกโมงครึ่งเดี๋ยวผมกับณนงค์พักก่อนเจอกันใหม่ในช่วงหลังจบเกมครับ